โอเคครับเราเจอน้ำตกแล้ว ตอนนี้เราจะให้น้องๆลองขับรถดูนะครับ หนักเวลามันล้มหนักหน่อยนะ โอ้ยขับรถเก่งนะคนนี้ เอ้ย
นี่แหละฟ้าหลังฝน
ว่าหลังฝนวิสกี้ครับพี่
วิกกี้ในความทรงจำ
<laughs> โอ้โห เออเข้าไปเลย ในที่สุดเราก็มาถึงหมู่บ้านตะกอคะนะครับจากต้นไม้ใหญ่เมื่อกี้ลงมาเนี่ยเขาเขียนไว้สองกิโลเมตรนะครับก็ประมาณประมาณสองกิโลจริงๆนะครับและตอนนี้เราขี่มาเนี่ยยังไม่เจอน้ำตกเลย โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วครับศูนย์การเรียนรู้ชุมชนไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านตะกอคะ ขนมให้เด็กครับ เอาขนมเร็ว น่ะให้น้องตัวเล็กเนี่ย มาเอาขนมเร็ว
มาลูกมา ค่ะ
แต่บือเนาะเอาเมวิดิ เอาวิดิ เอาเมเดลอ
มาแล้วมูฮีเตอร์
อ่ะให้น้องอีกคนหนึ่ง
มาลูกมาแล้ว ให้น้องด้วยค่ะ
โอ้
โอ้มากันเต็มเลย
โอ้เป็นไงพี่นกทางกลับบ้าน
โอ้โห หาหรือโหด
เราจะกลับไหวไหมเนี่ยพี่
โอ้โหต้อง
ก้อยขนมอยู่นี่
มานี่แล้ว
ต้องคอยดูละคราวนี้ต้องยังไงก็ต้องไหวอ่ะ
ต้อง
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วล่ะมาถึงขนาดนี้แล้วก็
สวัสดีครับออเมบิลี
ครูไหม
ครูสวัสดีครับ โอ้คุณครู คุณครูบ้านตะกอคะสวัสดีครับครู ผมจะไปเที่ยวน้ำตกกับครูไปทางไหนอะครับ อ๋อครับ
ไปครับมาโรงเรียนไหมครับ
เออไม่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 เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปน้ำตกครับ
น้ำตกเหรอ
ไปนอนกับครูเปียก
เรามาพัก
ไอจากนี่ไปโรงเรียนครูเปียกนี่ไกลไหมครับครูครูรู้จักครูเปียกอยู่ใช่ไหมครับ
รู้ครับแต่ก็ไกลอยู่ครับแต่ถนนไม่แน่ใจว่าไปได้ไหมนะ
หนักเลยครับ
เป็นหินเลยเหรอคะครู
ชันนะครับหรือไงครับ
ชาวบ้านบอกว่ามันมันแคบถนนมันแคบถนน
อ๋อแค่แค่มันแคบแต่มันไปได้
น่าจะไปได้อยู่นะครับมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าคันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืม
อ๋อคือกลัวมันมันแคบแล้วมันติดอย่างนี้นะครับ
ครับท้องมันอะหินก็มีครับแต่ชาวบ้านก็ขึ้นมาอยู่นะชาวบ้านก็ไปไปมามาอยู่ครับ
ใต้ท้อง
อ๋อมันขึ้นกระตากแล้วใช่ไหมคะฝั่งนู้น
หมู่บ้านทีตะ
คีตะ
ทีตะ
คือมันต้องผ่านอีกหลายหมู่บ้านอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ถ้าเดินลงไปผ่านพิกโล มอโพ แล้วก็ขึ้นไม่ถึงที่พะแลก่อนมีสะพานขึ้นที่พะแล
ที่พะแล
ก่อนจะถึงที่พะแลมีสะพานเลี้ยวซ้าย
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีว่ามันจะไปถึงได้แค่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่นอนอีกทีหนึ่งถ้าไม่ถึงครูเปียกก็ไม่เป็นไร
ที่ อืม นะ
อืม
ถ้าไม่มีที่นอนก็ย้อนกลับมาหาครูนะ
แต่ว่าไม่ผมไม่แน่ใจว่า รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่ไหมวะ
ปกติไม่มีปกติใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีมาใช่ไหม
คันนี้คันนี้มีปัญหา ใช่ครับแต่คันนี้ไม่มีปัญหา
อื
มีรอยมีปัญหาสบาย
ม พี่นกครูบอกว่าของพี่นกสบายเลย
มีเด็กกี่คนคะครูหมู่บ้าน
สี่สิบห้าคน
โอเคครับครู เดี๋ยวยังไงถ้าผมไม่ไหวผมจะย้อนกลับมา มาพักที่ครู ต้องลองไปก่อน ไปครูเขาให้ความรู้มานิดหน่อยเรื่องการเดินทางว่าครูเป็นห่วงเรื่องรถว่ารถเรามันต่ำนะกลัวมันจะไปไม่ได้แต่ว่า Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางสักอย่างนะครับ กินนมเร็วเร็วๆสองคนเลย ถ้าบือเนาะขอบคุณครับ เดี๋ยวมาทั้งหมู่บ้านทีนี้ <laughs> บาย แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำตกอันนี้ <laughs> ไหลลงไปโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย น้ำตกอยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับโอเคครับเราเจอน้ำตกแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนไปดู และเพื่อความสวยงามเดี๋ยวผมจะเอาโดรนลองบินเข้าไปดูนะครับจะได้ เห็นด้วยกันว่ามันสวยงามขนาดไหน อู้ยทาง โอ้โห แล้วต้น
ไปอ่ะเดี๋ยวเราลองไปมุดก่อนถ้าเรารอดได้รถจะไปได้
อืม โอ้ต้นไม้หัก งานเข้าแล้วพี่ จุดนี้นะครับที่เรายืนอยู่ก็คือหมู่บ้านตะกอคะนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำเภออมก๋อยนะครับน้ำตกอาจจะอยู่หลังหมู่บ้านนะประมาณสักสองกิโลนะครับขี่รถมาก็ผ่านลำห้วยมาสองลำห้วยนะครับก็จะมาถึงจุดที่สามารถดูน้ำตกได้ตรงนี้ก็คือเป็นทางอยู่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเหวนะครับเรายืนอยู่ตรงนี้แต่ว่าน้ำตกจะอยู่ค่อนข้างไกลนะครับมองไปเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาโดรนนะครับบินไปถ่ายภาพมุมสูงแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าน้ำตกมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับกับที่นี่ที่บ้านตะกอคะอมก๋อยครับ ตอนนี้เราติดปัญหาแล้วครับคิดว่าจะไปได้แต่ว่ามันมีต้นไม้ที่มันมันหักแล้วก็ทับทางอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่ารถ Xmax จะไปได้หรือเปล่านะครับมันก็มาหักอยู่ตรงน้ำตกตะนอคะพอดีเลยตรงนู้นเห็นไหมครับ
ทางมันกว้างตรงนี้ ซูมมาให้ดูน้ำตก
โอ้สุดยอดสวยเหมือนกันนะบอกแล้ว
ถึงข้างล่างตรงนี้ที่น้ำตกไม่ได้ไปสวยมากเลย มันเป็นเหมือนว่าเป็นเพิง
เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะ โคตรสวยอะ เดี๋ยวถ้ารถมาได้จะเอารถมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อย ต่อตรงเนี้ย
เนี่ยมันก็เป็นทางเนี่ยถ้าประมาณนี้ก็กว้างอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นหน่อย
น่าจะไปได้นะถ้าไม่ติดต้นไม้ได้นะไปถ้างั้นไปเอามันข้ามมาเลยมาแล้วก็มา ไป ก็ตัดสินใจแล้ว บอกว่าไปได้ เดี๋ยวเราจะไปจากตะกอคะเราจะไปทางที่พะแลนะครับไปหาครูเปียกด้วยแต่ว่ามีต้นไม้ที่มันหักหักมาตรงนี้พอดีไม่รู้เราจะไปไหวหรือเปล่าผมต้องเอียงผมต้องเอียงรถ โอ้โหไปไงวะเนี่ย กระเป๋าไปหน่อย อย่างนี้เหรอ แบบเฉย อึ๊บ เฮ้ย โอเคค่อยๆกอมานะพี่โอเค หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามโอเค โอเค เบาะเบาะเบาะติดไหม ได้ไหม โอ้ติดกระเป๋า โอ้ย โอ้ เดี๋ยวจอดรอพี่ พี่นกก่อน โอ้ จะจำจนวันตายเลย ตะกอคะ โอ้ยทางนี้เนาะ โอเคน่าจะทางนี้แหละ นี่แหละครูบอกว่าทางเล็กๆโอ้ยมันก็ทางคล้ายๆดอยสอยมาลัยเลยเนี่ย <laughs> ใครที่ชอบทางเล็กๆนะ adventure นะครับอย่าพลาดอย่าพลาดแนะนำเลย แนะนำเลยโอ้โห
เนี่ยนะทุกคน
ไปทุกที่ที่มีทางอยู่แล้วมีสองช้อยให้เลือก ไปหรือกลับ แต่รถมันก็ไหลลงมาแล้วแหละ โอ้แต่ทางเล็กเอาเรื่อง ใช้ได้อยู่ อ๋อ นี่แหละที่ครูบอกทางมันเล็ก โอ้ย โอ้ย ยอด สุดยอดทางอะ ต้องระวังเป็นพิเศษครับเพราะว่าซ้ายเนี่ยมันเป็นเหว เหวทั้งนั้นเลย ถนนมันแคบโอ้ยดูวิบากมันปั่นขึ้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นไม่ได้อะจับดีๆนะ แคบมาก เป็นถนนที่ อย่าเรียกว่าถนนเลยดีกว่าแบบนี้ อุ้ย อ้าว พี่นก พี่นกล้มแล้ว ตอนนี้พี่นกล้มไปแล้วครับ ตรงทางแคบนี่แหละ เล่นเอาซะเหนื่อยอะคือทางเนี้ยลงได้แต่ผมรับประกันได้เลยว่าเราไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมาทางเดิมได้แน่นอนเพราะว่าดูจากทางแล้วครับมันเล็กแคบแล้วก็หินเยอะมากครับดูดิ
จะขึ้นไหม
โอเคขึ้นมา
เอารถมาจ้า
นะ โอเคนะ ขึ้นเลยใช่ไหม รอพี่นกไหม <laughs> เขาไม่เรียกว่าทางเลยน่ากลัวที่ปลาย อย่าหามานะครับทริปนี้ที่สุดแล้ว ผมจะไม่มาอีกแล้ว ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่มาอีกแล้วสองคนแต่อาจจะมาสี่ห้าคนนะมาก เดี๋ยวเดินไปดูทางก่อนครับว่ามันไปได้ไหม ถ้าลงตรงนี้ใช่ไหมค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกแล้วก็ค่อยๆเบรก ก็จะมีหินหน่อย มีหินลอย มีต้นผักกูด โอ้โห ต้องไปข้างล่างนู่น มีหินอยู่ก้อนหนึ่ง
ตรงนี้ก็ได้อยู่
ทางนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ไปทางหลักเขา
เพราะว่ามันมีทางแค่นี้อ่ะ มันคงจะขับไปได้ตรงนั้นแหละ
มาแล้วเนาะ มันถอยหลังไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็ให้มันดูก่อนว่ามันสุดตรงไหน
อุ้ยมีคนมาจริงด้วยดำ โอ้ย มีคนมาด้วย โคตรสุดอ่ะ โอ้โห นี่ชาวบ้านนะเนี่ย โอ้โห โอเค โอเคเดี๋ยวลองไปดูครับ โอ้ยทางมันแคบมากเลย คือเรื่องเรื่องเราจะถอยหลังก็ไม่ได้นะ ต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับ ฮึบ โอ้ พอเริ่มร้อนก็ทำให้ล้าแล้วครับ ทางมันแคบมากเลยนะ มันเป็นทางเฉพาะแบบรถชาวบ้านอะ ถามว่า X-Max มาได้ไหมมันก็มาได้นะแต่ว่าต้องมีประสบการณ์ ไม่มีประสบการณ์อย่าเอามาครับ กินข้าวลิงแน่นอน โอเค ไปนู่นเลยนะ ตรงนี้ข้างหน้ามีหินเหรอ โอ้ย โอ้ย ไปได้ปะวะ โอ้โห โค้งพับเลยเนี่ย บอกเลยมาได้อะกลับทางเดิมไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย มาได้กลับไม่ได้ ตายแล้ว อุ้ย ตีโค้งไม่ได้อีก ปึ๊บโอ้โอ้ โอ้ย ตีโค้งไหมเอ้าหนึ่งสองสาม อุ้ย ไป ไปไปไป โอ้ย โอ้ย มีรอยใครลงไปตรงนี้ด้วย อืม กลับขึ้นมาได้ปะวะ ต้องไปดูว่ามันจะกลับขึ้นมาทางไหน ต้องตอนนี้ต้องเอา X-Max กลับรถครับ ไม่ไหว พี่น้ำ ขวดสุดท้ายของพวกเราเนี่ยเดี๋ยวเจอลำธารเจออะไรอ่ะ เดี๋ยวเรากรอกน้ำไว้เผื่อ ใส่รถพี่
นิดหน่อยพอให้มันแก้ขัดไปก่อนนะ
อ่าโอเค
น่าจะไม่เป็นไร มันแค่น้ำระบายเฉยแต่มันร้อน
เอาเทไปช่วยมันหน่อย
หน่อยนะ
โอ้ถ้ารถผมไม่นี่ผมพาย้อนกลับแล้วเนี่ยรถมันลงไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ <laughs> ยังได้อยู่นะพี่นะ <laughs> ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยว ไม่ว่ากัน สรุปเราต้อง หมุนรถกลับขึ้นไปครับ น่าจะไปไม่ไหว ทางชันมากแล้วรถมันหนัก ตอนนี้เดี๋ยวต้องให้พี่ก้อยฟัน กิ่งไม้กิ่งนี้ออกก่อนเพราะว่ามันติดใต้ท้อง X-Max รถพี่นกก็ยัง <laughs> ยังไปไม่ได้ยังไปยังสตาร์ทไม่ติดเลยเนี่ยความร้อนมันขึ้นใช่ไหมพี่ ติด <laughs> กิ้งลงไปข้างล่างเลย
ขอโทษ เขาค่ะเขาขอโทษ
ตอนนี้กำลังทำภารกิจเอาหินออกนะครับ หินมันหินมันติดทางขึ้นไปไม่ได้ โอ้ <laughs> พี่นกหัวเราะ พี่นกหัวเราะสุดแล้วผมว่าทางนี่แหละสุดแล้ว สุดแล้ว
ไปได้เยอะไกลเลย แต่มันสุดแค่นี้ใช่ไหมความสุดยอด หมดการรองเท้า
สละไปแล้ว
สละชีพ
เฮ้ยได้ไหม ไปไป ไปเลยเลย ตอนนี้เรามาพักที่ตะกอคะนะครับ ที่โรงเรียนมากางเต็นท์นอนกัน เพราะว่า อ่ายังไปต่อไม่ไหว เพราะว่าเส้นทางมันลำบากมากนะครับ
บนบน
ตอนนี้เราจะให้น้องๆลองขับรถดูนะครับ เห็นเดินมาวนหลายรอบแล้วมาลองขับ หนักเวลามันล้มหนักหน่อยนะ
ขับรถเก่งนะ
โอ้ยขับรถเก่งนะคนนี้ เฮ้ย หนักไหม เป็นไงมันจะแรงไหมคิดว่า
คิดว่าแรงแล้วจะ
ฮะ
ชุยะ
ชุมา โดยยาที่ใหญ่
หนักหนักเดินเนี่ยมันจะอาจารย์ไหนเดินเนี่ย
หนักไหมหนักไหม
หนักครับ
หนักเลยเหรอ
หนักครับ
โอ้ ขี่ทางน้อยนี่จะไหวไหมคิดว่า ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
เชื่อไม่ไหวนะ ใหญ่
คิดเลยว่าไม่ไหว
ไม่ใจเกินครับ
ไม่ไหวเลยครับ
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
ไปบิโกได้ไหมแบบนี้
ปิ๊กโฟนี่
ไม่ได้ครับ
น่าจะไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเนาะ
เพราะแค่ตัวนี้นี่ไอตอนที่มีไม้ล้มนี่ ลบเข้าไปไม่ได้แล้วนะ
อืม
เข้าไปในปุ๊บ
จริงมากมีไม้ล้มไปได้ไหมคันนี้
อ่ะ
ถ้ามีไม้ล้มไปได้ไหมตรงไม้ล้มไปได้ไหม
ตรงไม้ล้มนี่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้นะเกินนี่ไง
มันหนักเกินคือถ้าไปได้ต้องฝีมือมากๆ
ฝีมือก็ไปไม่ได้เพราะว่าแค่ แค่มันอะไรนะแค่มันเกิดจนล้มนี่มันก็หนักแล้วนี่ไงต้นไม้ล้มมันมีประมาณแค่แค่นี้
อ่า
แค่นี้ส่วนไอ้รถที่แบบว่าร้อยสี่หรือว่าร้อยสองห้านี่มันจะเกิดถึงอยู่แต่นี่
อืม ใช่ไหม
ไอ้ต้นนี้เนี่ยอาจจะไม่เหลือไว้ให้ก็ได้ถ้าเราเจอจะเอียนไว้เลยเพราะว่าไอ้คันนี้มันจะหนักกว่ารถที่เราใช้ไงครับ
อ่า อ๋อ โอเคครับวันนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะก็คือหลังโรงเรียนนี่แหละสตชตะกอคะนะครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเวลาก็มืดค่ำแล้วครับ ตะวันกำลังจะตกดินด้วยนะครับเราก็หาที่หลับที่นอนแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกันครับแต่ตอนนี้เรากำลังทำค็อกเทลค็อกเทลดอยโดยฝีมือพี่ก้อยนะครับ อย่างนี้เลยเหรอ
อืม จริงๆอะของมันต้องรินเกลือก่อน เหมือนเตกิล่า
โอ้มีลินเกลือด้วยเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นเตกิล่าเตกิล่าเป็นเหล้าชนิดเดียวที่กรอบแก้วต้องรินเกลือ
อ๋อ เอ้ยอะแก้เคล็ด แก้ยอก โอ้โห วิสกี้ครับพี่นก
ติ้งติ้งเลย
มาพี่นกครับ
นี่แหละฟ้าหลังฝน
ว่าหลังฝนวิสกี้ครับพี่
<laughs> อีวิกกี้กินเลยอ่ะโอ้โห
เป็นไงสุดไหม
อืมเนี่ยแหละต้องอย่างนี้เลยอ่ะ
ต้องอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ธรรมชาติเลยนะ
ใครไม่มาก็ถือว่าพลาดอ่ะ
ถือว่าพลาด
ครับวิกกี้ในความทรงจำ
<laughs> โอ้โห เออเข้าไปเลย
อืม
เกลือหน่อยพี่เกลือหน่อยเกลือหน่อยอ้าวเกลือหน่อย
สุด
เด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละ
เออเนี่ยแหละ ค้นพบแล้ว
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันสักหน่อยหนึ่งมาแชร์ประสบการณ์กันว่าทั้งวันเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานะครับ เนี่ย คือมีมีหลายรอบแล้วนะที่ ที่แบบเกือบตกเหวอ่ะพี่นกเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ที่เคย ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยไกลที่สุดในชีวิต ต้นเรื่องอ่ะก็คือไปสอยมาลัยแล้วก็เลยแบบชวนพี่แกมาว่าเอออยากจะไปด้วยไหมพอพอดีจะขึ้นไปทางอมก๋อยอะไรเงี้ยพี่แกก็เลยตกลงพอดีมาแล้วมีวันหยุดแล้วอยากอยากมาเที่ยว
คนใจง่ายไง
เออมีมีเวลาแล้วก็คืออยากจะตามน้องมาอะไร
เชื่อเชื่อคนง่าย
เชื่อคนง่าย
เงี้ย แต่ว่าทางที่เรามาเนี่ยก็ผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน พี่พี่นกก็ครั้งแรกนะครับ มันก็เลยแบบแบบถูๆไถๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ก็ปลอดภัยกันเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ใช่ครับ แต่ว่าการเดินทางแบบนี้ต้องเตรียมพร้อม พี่นกแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าการเดินทางแบบนี้มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ถ้าจะมานะ รถต้องพร้อม อุปกรณ์ต้องเช็คให้หมด
อืม
น้ำมันทุกอย่าง รถก่อน แล้วก็คนคนนี้ก็ต้องเสื้อกันหนาว
อืม
ทุกอย่างเต็นท์
ห้องนอน
อ่าที่นอนเอาให้ครบเลยถ้าจะมา
เครื่องนอน อาหารเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละหมู่บ้านที่นี่มันจะมันห่างเนาะพี่ก้อยเนาะ ระยะทางจริงๆสิบห้ายี่สิบกิโล แต่ว่าสิบห้ากิโลดอยมันไกลมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาทัวร์หรือมาแรลลี่แบบนี้ต้องต้องเตรียมความพร้อมมาให้ให้มากนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราไปต่อไม่ได้เราก็ต้องนอนที่นี่แหละ สตชเนาะ สตช
ตะกอคะ
ตะกอคะนะครับ ก็เป็นโรงเรียนอ่าอยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมาก น่าจะ สิบเจ็ดสิบแปด องศาได้มั้งตอนนี้ เราก็จะแคมป์กันนอนกันที่นี่แล้วก็เดินทางต่อพรุ่งนี้เช้าเข้าอมก๋อยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็สนุกมากกับการเดินทางทั้งวันเลยเนาะอืมสำหรับใครอยากมาแบบนี้ติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพามารุยนะครับเกาะหมวกเที่ยวนะครับ กัวราบ่าวบ้านทุ่งนะ แล้วก็โกกันเกอร์นะครับ
โกกันเกอ
มานะมานะ เดี๋ยว
อย่ากาก อย่ากาก
อย่ากาก เดี๋ยวผมนำมา
อย่ากาก
โอเคนะ